สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา unbox กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มีมา2พัสดุด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากพัสดุแรกก่อนเลย ก็มีของแถมมาด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นน้องสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ได้มา2ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นลายนี้กับลายนี้นะทุกคน แล้วก็ของที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ ก็เดี๋ยวให้ดูทีละลายนะคะ ก็จะมี6ลาย6แผ่นเลย ก็ลายแรกนะคะจะเป็นลายแบบสัตว์เนาะ น้องสามารถลอกแปะได้เลยนะคะ ลายที่2นะคะก็จะเป็นลาย monster นี่นะทุกคน ลายที่3นะคะจะเป็นลาย summer จะเป็นน้องเพนกวินนะคะ แล้วก็ลายที่4นะคะ ก็จะเป็นลายแบบทำสวนต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ลายที่5นะคะ ก็จะเป็นลายหมูกระทะ คือลายนี้น่ารักมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ลายสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลายสแปซเนาะ นี่เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นพัสดุที่2จะเป็นพัสดุนี้หนักมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาแกะกัน อุ้ยจะเป็น เดี๋ยวเรารีวิวอันนี้ก่อนละกัน จะเป็นไฮไลท์นะคะ ก็จะใส่ซองมาแบบนี้เลย จะเป็นสีเขียวค่ะ ก็เป็นลายนี้นะ เป็นแบรนด์นี้นะคะ นี่ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองสีให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอลองเป็นกระดาษโน้ตของร้านแบมี่โบนี่ละกันนะ เดี๋ยวมาลองกัน เราขอเขียนก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ จะเป็นสีแบบนี้เลยนะทุกคน ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย ต่อมานะคะยังไม่หมดจะมีเป็น สมุดวิบวับนะคะ แกะออกจากซองแนวนะ ก็จะเป็น เพชรนะทุกคนเนี่ย จะเป็นเพชรสีฟ้านะคะ คือเป็นสีที่เราชอบ ขนาดน้องก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ เทียบกับมือให้ดูเนาะ แบบเหลือๆเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ นี่เนาะ ประมาณนี้เลยทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย